แฮ่
เฮ้ย
เฮียไม่แอบกินอะไรเนี่ยไม่ชวนหนูเลยนะ
เฮียไม่ได้แอบกินซะหน่อยนี่ไงก็จะชวนหนูพอดีเลยเนี่ยกินไหมหนู
แต่มันดูเผ็ดมากเลยอ่ะไม่เอาดีกว่า
อ้าวอย่าหาว่าเฮียไม่ชวนนะ
มันดูเผ็ดมากเลยนะเฮีย
เผ็ดขนาดไหนเฮียก็ไม่กลัวเพราะเฮียมีนี่ นี่ เย็นเย็นจับเลี้ยงอร่อยสดชื่นจากสมุนไพร12 ชนิดบอกเลยว่าแก้เผ็ดแก้ร้อนได้ดีมากเลยหนู หอม สดชื่น
หนูขอชิมได้ไหมเฮียอยากกินน่ะ
ไปซื้อเองสิ
ไม่เอาขอกินหน่อย
อ่ะหนูไม่เอา
ขอกินหน่อย
อ่ะยอมก็ได้แต่หนูต้องกินผัดหมูมาล่าก่อนเพราะจะได้รู้ว่ามันแก้เผ็ดจริงไหม
ก็ได้ หืม ดีมากเลยเฮียหมูมาล่าก็อร่อยกินกับเย็นๆก็ยิ่งอร่อยเลย
เห็นไหมเฮียบอกแล้ว
งั้นหนูขอนะ
เอ้ยไม่เอา เอามาเฮียให้ชิม
หนูอยากกินนะ
เอามาไม่ให้โอเคยอมก็ได้เอาไปหมดเลยหนูเอา
ก็ได้ คิว